สวัสดีครับนักเรียนครับ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้กันนะครับ ก็ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วเนาะนะครับ การแก้ระบบสมการเชิงเส้นโดยใช้เมทริกซ์นะครับ ก็ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ นักเรียนเปิดชีตดูไปพร้อมครูเลยนะครับ อ่านักเรียนดูที่หัวข้อ สิบแปด นะครับ การแก้ระบบสมการเชิงเส้นโดยใช้เมทริกซ์นะครับ นะครับ เอ่อ เราจะเรียนกันทั้งหมด สาม วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกนะครับ ก็คือการใช้สมการของเมทริกซ์นะครับ การใช้สมการของเมทริกซ์นะครับ วิธีที่สองนะครับที่เราจะเรียนนะครับ เราจะใช้กฎของคราเมอร์นะครับ คราเมอร์เป็นชื่อนักคณิตศาสตร์นะครับ วิธีที่สามเราจะใช้วิธีการนะครับ การดำเนินการตามแถวนะครับ หรือนะครับที่ครูจะเรียกมันว่า row operation นะครับ row operation row ก็แปลว่าแถวนะครับ operation ก็การดำเนินการนะครับ สามวิธีนี้จะเป็น สาม วิธีที่เราจะเรียนกันนะครับ ทีนี้พอเราเรียนเสร็จนะครับ วิธีไหนที่นักเรียนคิดว่า นักเรียน คล่องที่สุด แล้วก็คิดว่าง่ายที่สุดนักเรียนก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอย่างในชีตนี้นะครับ ตัวอย่างเขาให้เราทำวิธีไหนเราก็ทำวิธีนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในห้องสอบเราอยากใช้วิธีไหนก็สุดแท้แต่นะครับ ทีนี้การแก้ระบบสมการเชิงเส้นน่ะมันก็คือการอะไรครับ หาคำตอบของระบบสมการนั่นเองเนาะนะครับ ระบบสมการก็คืออะไรครับ สมการเชิงเส้นตั้งแต่อะไรสองสมการขึ้นไปมารวมกันถูกไหมนะครับ เราก็จะเรียกว่าระบบสมการนะครับ ถ้าระบบสมการมันเล็กๆนะครับสองตัวแปรสองสมการ สามตัวแปรสามสมการนะครับ ปกติเราก็จะใช้วิธีการอะไรครับกำจัดตัวแปรหรือแทนค่าเพื่อหาคำตอบถูกไหมนะครับ ทีนี้พอเมทริกซ์มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็แปลว่าอะไรครับ ระบบสมการอ่ะมันมีมากกว่า นะครับ มันมีเยอะนะครับ แล้วก็ตัวแปรก็มีเยอะนะครับ เราก็จำเป็นต้องเอาเมทริกซ์เข้ามาช่วยในการแก้ระบบสมการนะครับอ่ะทีนี้นะครับ เวลาเราจะแก้ระบบสมการเนี่ย เราก็ขั้นตอนแรกก่อนนะนะครับ นักเรียนเอามาเขียนนะครับ อยู่ในรูปสมการเรียงกันนะครับ ทีนี้เวลาเขียนสิ่งที่จำเป็นคือนักเรียนต้องเรียงตัวแปรนักเรียน สมมุตินะครับ ถ้ามี x y z นะครับ ก็แปลว่าแต่ละสมการที่นักเรียนเขียนก็ต้องเป็น x y z จะเป็นแบบ x z y y z x อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ เขียนให้อยู่ในรูปเดียวกันเนาะนะครับ อย่างในรูปทั่วไปของชีตนี้นะครับเรียนเห็นไหม อันนี้ก็ x หนึ่ง อันนี้ก็ x สอง ตัวต่อไปก็ x สาม x สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง x n นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่าการเขียน ตัวแปรเรียงไปนะครับ อันนี้เห็นป่ะทุกสมการก็จะเป็นอยู่ในรูปเดียวกัน เห็นป่ะนะครับ x หนึ่ง x สอง x สาม ไปเรื่อยๆถึง xn นะครับ ด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ก็จะเป็นค่าคงตัวนะครับ ที่เราเรียก บี หนึ่ง บี สอง นะครับ ก็จะมีไปเรื่อยๆจนถึง บี เอ็ม นะครับ ถ้ามี m สมการนะครับ เวลาเราเขียนนะครับ เราจะต้องเขียนเมทริกซ์ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ เมทริกซ์ตัวแรกเขาเรียกเมทริกซ์ A ก็คือตัวนี้นะครับ เมทริกซ์ A ตัวนี้นะนะครับเขาเรียกมันว่าเมทริกซ์สัมประสิทธิ์นะครับ นักเรียนรู้จักชื่อมันไว้นะ เมทริกซ์สัมประสิทธิ์ เมทริกซ์สัมประสิทธิ์เขียนยังไงนักเรียน ก็คือเอาอะไรครับ เอาสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปรทั้งหมดเนี่ยครับมาเขียนให้อยู่ในรูปเมทริกซ์นะครับ เพราะเราเรียงอยู่แล้วนี่ถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเอาเฉพาะตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรมาเขียนนะครับ ก็ได้เมทริกซ์ A นะครับ ขนาดมันจะเป็นเท่าไหร่ก็อยู่ที่สมการถูกไหมว่ามีมีกี่สมการนะครับ ตัวที่สองที่เราจะเขียนเขาเรียกว่าเมทริกซ์ X นะครับ เมทริกซ์ X ตัวนี้นะครับ เราเรียกมันว่าเมทริกซ์ตัวแปรนะครับ ตัวแปรมีกี่ตัวเอามาเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรครับเมทริกซ์นะครับ อย่างเช่นในนี้รูปทั่วไปมันมี x หนึ่ง x สอง ไปเรื่อยๆใช่ไหม x สาม ไปเรื่อยๆจนถึง x ที่ m เพราะมี m สมการถูกไหมนะครับ ถ้าเป็นสมมติอย่างระบบสมการที่มันมีตัวแปรแค่ x y z เมทริกซ์ x ของนักเรียนจะเป็นอะไรครับ x y z นะครับ ก็เขียนจากบนลงล่างลงมาเป็นคอลัมน์เมทริกซ์นะครับ เมทริกซ์ตัวสุดท้ายที่เรียนต้องเขียนก็คือเมทริกซ์ B นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเมทริกซ์ค่าคงตัวนะนะครับ เมทริกซ์ค่าคงตัว เขียนยังไง นักเรียนก็เอา บี หนึ่ง บี สอง เขียนมาเรื่อยๆ จนถึง บี เอ็ม ถูกไหม B เพราะว่ามันมี m สมการนะครับนะนักเรียนก็เอาตัวเลขมาเขียน เพราะนั้นเป็นคอลัมน์เมทริกซ์เหมือนกันนะครับ ถ้านักเรียนเขียนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเอาไปใช้นะครับ แก้ระบบสมการยังไงนะครับ วิธีที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ เป็นวิธีที่หนึ่งอันนี้นะครับ การใช้สมการของเมทริกซ์นะครับ อ่ะนี่มาดูกันนะนะครับ อ่ะได้เห็นสมการไหมนะครับ พอเราเขียนอยู่รูปเมทริกซ์เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น ax เท่ากับ b ถูกไหม ทีนี้นักเรียนอาจจะไม่เห็นภาพ เฮ้ยทำไมมันมันเท่ากันยังไงนะครับ อ่ะนักเรียนดูนะ สมมุตินะครับ ถ้าเอาแบบ สอง สมการ สอง ตัวแปรเนาะ สมมุติครูมี สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับ ห้า ใช่ไหมครับ ครูมี สี่ เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย เท่ากับ สอง ตอนนี้ตัวแปรครูเขียนเรียงละ มี x มี y ใช่ไหมครับ มี x มี y อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเวลาครูเขียนเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ เมทริกซ์ A จะเป็นอะไรในที่นี้ เป็นอะไรครับ ก็ดูตรงนี้ สอง สาม สี่ แล้วก็ลบห้า นักเรียนก็เอาสัมประสิทธิ์มาเขียนนะครับ สอง สาม สี่ ลบห้า เมทริกซ์ A นะ เมทริกซ์ตัวแปรคือเมทริกซ์ x นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ ก็จะมีประกอบด้วยอะไรครับ x กับ y เพราะมี สอง ตัวแปรถูกไหมนะครับ ส่วนเมทริกซ์ B นั่นเองก็จะได้อะไรครับ เมทริกซ์ B ก็จะมี ห้า กับอะไรครับ ห้า กับ สอง เป็นอันว่านักเรียนเขียนเมทริกซ์ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ A x B นักเรียนดูนะครับว่าจริงไหม A คูณ x เท่ากับ B จริงไหมนะครับ อันนี้คือ A ถูกไหม เวลาเราคูณยังจำได้ไหมครับ เอาแถวคูณกับหลักถูกไหม แถวที่หนึ่งคูณกับหลักที่หนึ่ง นักเรียนจะได้ตัวนี้ ห้า ถูกไหม อันนี้คูณได้อะไรครับ สอง x บวก สาม y เท่ากับ ห้า มันใช้สมการที่หนึ่งไหม ใช่นะครับ พอเอาแถวที่สองนะครับ มาคูณกับหลักที่หนึ่ง สี่ x ลบ ห้า y เท่ากับ สอง มันคือสมการที่สองไหมครับ มันคือสมการที่สอง เพราะฉะนั้นการเขียนสมการให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์นะครับ ax เท่ากับ b ตัวนี้นะครับ เป็นเมทริกซ์ A เมทริกซ์ x แล้วก็เมทริกซ์ b นะครับ พอเขียนอยู่ในรูปนี้ปุ๊บ ก็แปลว่ามันคือการเขียนอะไรครับ ระบบสมการนั่นเองนะครับ ความหมายเดียวกันเพียงแต่ว่ามันอยู่ในคนละรูปแบบ อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ในรูปแบบของเมทริกซ์นะครับ ทีนี้เวลาเราอยากได้คำตอบเราอยากได้ตัวไหน เราอยากได้ x ถูกไหมนะครับ x ตัวนี้คือคำตอบถูกไหมครับ เพราะว่ามันเป็นเมทริกซ์ตัวแปรใช่ไหมนะครับ ถ้าเราได้มาได้คำตอบมาเราก็จะรู้ว่า x คือเท่าไหร่ y คือเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการของเราคืออะไรครับ เราก็ต้องทำด้านซ้ายให้เป็น x ใช่ไหมครับ หลักการก็คืออะไร เอา a inverse inverse การคูณที่เราเรียนคราวที่แล้วนะครับ มาคูณถูกไหมครูเอา a inverse คูณกับ a x ด้านซ้ายเนาะนะครับ ถ้าครูทำด้านซ้ายแบบนี้ ด้านขวาครูก็ต้องทำแบบเดียวกัน เอา a inverse คูณกับอะไรครับ คูณกับ b นะครับ a คูณกับ a inverse ได้อะไรครับ อ่า ได้ i เนาะนะครับ ได้เมทริกซ์ i นะครับ เมทริกซ์ i คูณกับ x เท่ากับ a inverse b นะครับ เมทริกซ์ i เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ คูณกับ x ก็ย่อมได้อะไร ก็ย่อมได้เมทริกซ์ x ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเมทริกซ์ x ครูก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ a inverse คูณด้วย b เห็นไหมครับ แปลว่าอันนี้สำคัญเลยนะ นักเรียนก็ดูนะครับ ตีกรอบไว้เลยนะครับ x เท่ากับ a inverse คูณ b แปลว่าถ้าเราใช้สมการของเมทริกซ์ในการหาคำตอบนะครับ ในการแก้ระบบสมการนะครับ เราก็บอกว่าเมทริกซ์ x เนี่ยมันเท่ากับตัว inverse a inverse นะครับ inverse ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์นะครับ คูณกับเมทริกซ์ b ซึ่งเป็นเมทริกซ์ค่าคงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาค่าของเมทริกซ์ x ได้หรือหาคำตอบของระบบสมการได้นะครับ โอเคนะนะครับ อ่ะครูขอลบนะครับครูขอลบตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำโจทย์ตัวอย่างที่ ยี่สิบสอง กันนะครับ ลบนะนะครับ อ่ะเล่นดูตัวอย่างที่ ยี่สิบสอง นะ ดูไปพลางๆนะครับ เอ่อ นักเรียนเห็นสมการแรกไหม สอง x บวก y บวก สอง z เท่ากับสามนะครับ x บวก y ลบ z เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองนะครับ สาม x บวก สอง y ลบ สอง z เท่ากับลบสอง นักเรียนสังเกตสิครับว่า x y z มันเรียงกันหรือยัง แต่ละสมการเนี่ย ตอนนี้มีสามทั้งหมดสามสมการถูกไหม แต่ละสมการเป็นไง นักเรียนดูนะครับ มันเรียงยังครับ x y z เรียงกันแล้วนะครับ พอเรียงกันแล้วแปลว่าเราไม่ต้องไปจัดรูปอะไรมาละนะครับ สัมประสิทธิ์เราสามารถเอามาเขียนได้เลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่นักเรียนเจออะไรครับ เจอสัมประสิทธิ์ที่สมมตินะ ถ้าเกิดไม่มีตัวแปร x อย่างเงี้ย สมมติสมการที่สองไม่มีตัวแปร x อย่างเงี้ย สมมตินะนะครับ มีแค่ y กับ z นะครับ สมมติมันไม่มีนะครับ เวลานักเรียนเขียนนักเรียนเอาสัมประสิทธิ์มาเขียนนักเรียนต้องเขียนอะไรครับ แทนอะไร สมมติก็คือ ศูนย์ x นั่นเองถูกไหม สมมติถ้าไม่มี x นะ ก็เป็น ศูนย์ x แปลว่าสัมประสิทธิ์ที่เรียนต้องเอาไปเขียนก็คืออะไร เลขศูนย์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเขียนกันนะครับ ครูบอกต้องเขียนกี่เมทริกซ์นะครับ สาม เมทริกซ์นะครับ เมทริกซ์เมทริกซ์ A นะครับ เมทริกซ์ A อ่า เมทริกซ์ A คืออะไร เมทริกซ์ A คือ สอง หนึ่ง สอง ถูกไหมนะครับ ตัวนี้ สอง หนึ่ง สอง นะครับ ถ้าไม่มีตัวเลขข้างหน้าก็แปลว่ามันคือเลขหนึ่งถูกไหม อันนี้ก็คืออะไร หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง อันสุดท้าย สาม สอง แล้วก็ลบ สอง สาม สอง แล้วก็ลบสอง อันนี้คือเมทริกซ์ A นะครับ เมทริกซ์ค่าคงตัวคืออะไร อ่ะยังไม่เป็นหนึ่งค่าคงตัวขอโทษนะครับ เมทริกซ์ตัวแปรก่อน ตัวแปรมีกี่ตัวครับ สาม ตัว เขียนจากบนลงล่างนะ เป็นคอลัมน์เมทริกซ์นะครับ ก็มี x มี y แล้วก็มี z นะครับ เมทริกซ์ x ก็คืออันนี้นะครับ เมทริกซ์ b ซึ่งเป็นเมทริกซ์ค่าคงตัวคืออะไรครับ นี่ก็เอามาใส่ ตัวแรกคืออะไร สาม ลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ลบสอง สาม ลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ลบสอง อ่ะ ตอนนี้คุณได้เมทริกซ์ A เมทริกซ์ x แล้วก็เมทริกซ์ B แล้วนะครับ เวลาเราใช้สมการของเมทริกซ์ในการแก้นะครับ ดูนะ สมการของเมทริกซ์นะครับ นักเรียนก็ต้องตั้งสมการก่อนใช่ไหมครับ A คูณ x มันเท่ากับ b นะครับ นักเรียนก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนจำได้นักเรียนเขียนเลย x เท่ากับ a inverse คูณ b แต่ถ้าจำไม่ได้นักเรียนก็เอา a inverse คูณเหมือนที่ครูคูณนะนะครับ a inverse b นะครับ ตัวนี้ได้ i ถูกไหม i คูณ x ก็เป็น x เพราะฉะนั้น x คูณเท่ากับ a inverse คูณ b นะครับ แปลว่าถ้านักเรียนจะได้เมทริกซ์ x นักเรียนต้องทำไมครับ หา เรารู้ยัง รู้แล้ว คือตัวนี้ถูกไหม รู้แล้วนะครับ ตัวที่เราไม่รู้คือตัวไหน คือตัวนี้นะครับ a inverse นะครับ ตัวนี้ไม่รู้ มันคือ inverse การคูณใช่ไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องทำไมครับ จากเมทริกซ์ A ตัวเนี้ยนะครับ จากเมทริกซ์ A ตัวเนี้ยนะครับ เราก็ต้องหา A inverse ให้ได้นะครับ พอได้เสร็จ ครูก็เอามาคูณกับ B ครูก็จะเมทริกซ์ B ครูก็จะได้ x ตัวละ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่เก็บไว้ก่อนนะนะครับ ตรงนี้เก็บไว้ก่อน อ่ะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือทำไงครับ เริ่มต้น ก็หาอะไรให้ได้ครับ หาเมทริกซ์ A inverse ให้ได้นะครับ ทีนี้ A inverse มันคืออะไรล่ะ นักเรียนจำได้ไหมเรียนคราวที่แล้วนะครับ เมทริกซ์ A inverse คืออะไร อ่ะ ครูขอแบ่งหน้ากระดาษเนาะนะครับ ขอแบ่งครึ่งนะนะครับ แบ่งครึ่งนี้นะ อ่ะ แบ่งครึ่งนะครับ โอ้ ขอโทษ ไม่ตรงเลยนะครับ อ่ะ ขอใช้ ruler นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ขีดแบ่งนะนะครับ อ่ะนี่ดูนะครับ อ่ะ นะครับ ก็ A inverse นะครับ เราเรียนคราวที่แล้วเรารู้ว่ามันคืออะไรครับ เศษหนึ่งส่วน det A แล้วคูณกับอะไรครับ adjoint A ถูกไหมครับนะนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องหา A inverse ให้ได้ก่อน det A คืออะไรนะครับเนี่ยก็หานะครับ เราหาเป็นแล้วคล่องแล้วนะครับ det A คืออะไรก็ขีดคร่อมเนาะนะครับสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งแล้วก็สาม สองลบสองนะครับเรียนเขียนเพิ่มอีกกี่หลัก สอง หลัก สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็หานะครับ คูณลงลบคูณอะไรผลลงคูณลงลบผลลงของคูณขึ้นนะครับอ่ะคูณลงเส้นแรกได้อะไรครับสอง หนึ่งลบสองได้อะไรลบสี่เส้นที่สองได้อะไรครับลบสามเส้นสุดท้ายได้อะไรได้สี่ สอง หนึ่ง สองเนาะได้สี่ก็บวกสี่นะครับ มาดูคูณขึ้นบ้างเส้นแรกได้อะไรครับสอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สองก็ได้หกถูกไหมเส้นที่สองได้อะไรครับลบสี่เส้นที่สามได้ลบสองคิดเลขนะนะครับลบสี่กับสี่เป็นศูนย์นะนะครับเพราะนั้นวงเล็บแรกได้ลบสามนะครับวงเล็บที่สองเป็นศูนย์ไหมหกลบสี่ลบสองเหลือศูนย์เพราะนั้น det A ก็คือลบสามถ้า det A เป็นลบสามหา เพราะ A inverse นะครับมันเท่ากับหนึ่งส่วน det A ส่วนข้างล่างไม่เป็นศูนย์ปุ๊บแปลว่าหา A inverse ได้นะครับต่อไปหา adjoint นะครับ adjoint ของ matrix A adjoint matrix A นักเรียนก็ต้องรู้เลยมันคืออะไรครับมันคืออะไร cofactor นะครับของ matrix A แล้วทำไม transpose นะครับ transpose แบบนี้นะครับเพราะนั้นหน้าที่นักเรียนก็ต้องหาอะไรให้ได้ก่อน cofactor นะครับแล้วค่อย transpose มันซะนะครับครูถามว่า matrix A มันมี เก้า ตัวนะครับมีสมาชิก เก้า ตัวเพราะนั้นจะมี cofactor กี่ตำแหน่งก็ เก้า ตำแหน่งเหมือนกันนักเรียนก็รูปร่างเป็นอย่างนี้เนาะเมทริกซ์จัตุรัสแล้วเรียนก็ใส่ transpose ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะ transpose ทีหลังหลังจากได้ cofactor มาดูกันวิธีการหานะครับ ซี หนึ่ง หนึ่ง ซี หนึ่ง สอง ซี หนึ่ง สาม ใช่ไหมครับแล้วก็ ซี สอง หนึ่ง ซี สอง สอง ซี สอง สาม ซี สาม หนึ่ง ซี สาม สอง ซี สาม สาม เก้า ตัวนะครับตำแหน่งไหนที่เราเราจำได้ไหมครับตำแหน่งไหนที่ครูบอกว่าเอ่อ minor cofactor มันเท่ากันนะครับตำแหน่งไหนตำแหน่งที่อยู่ในแนวเส้นทะแยงมุมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับครูก็บอกว่าอ่ะตรงนี้หนึ่ง หนึ่งนะครับตำแหน่งหนึ่ง หนึ่งไม่ใช่ตำแหน่งหนึ่ง สองคือตำแหน่งตรงกลางตรงนี้นะครับเครื่องหมายมันจะทำไม minor กับ cofactor จะมีเครื่องหมายตรงกันข้ามนะครับหนึ่ง สามเครื่องหมายเดียวกันสอง หนึ่งก็เครื่องหมายตรงข้ามสอง สองเครื่องหมายเดียวกันสองอะไรครับสอง สามก็เครื่องหมายตรงข้ามสาม หนึ่งเครื่องหมายเดียวกันสาม สองเครื่องหมายตรงข้ามสาม สามเครื่องหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นจะมีทั้งหมดสี่ตำแหน่งนี้นะครับที่เครื่องหมายจะตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่เราได้ minor มาอยู่ในตำแหน่งของวงกลมครูก็มาดูพร้อมกันนะครับเดี๋ยวครูจะไปแบบรวดเร็วนะครับอ่าดูนะครับ ซี หนึ่ง หนึ่ง ซี หนึ่ง หนึ่ง แปลว่าเมทริกซ์ตัดอะไรแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งเพราะนั้นครูเหลืออะไรดูนะตัดแถวที่หนึ่งตัดหลักที่หนึ่งครูเหลืออะไรครับครูเหลืออะไรหนึ่งลบหนึ่ง สองลบสองนี่ทดเลขนะครับนะหาดิ Determinant ถูกไหม prime determinant ได้อะไร ลบสองลบอะไรครับ ลบสองค่าเท่ากันลบกันก็ต้องเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์เพราะนั้นตำแหน่งนี้ minor เป็น m หนึ่งหนึ่งเป็นศูนย์ cofactor ก็ศูนย์เพราะว่าเครื่องหมายเดียวกันถูกไหมนะครับหนึ่งบวกหนึ่งใช่ป่ะ ตำแหน่ง i บวก j นะครับ เป็นจำนวนคู่ครูบอกแล้วว่า minor cofactor มีค่าเท่ากันนะครับ อ่ะ ต่อมาครูขอลบนะ แล้วครูก็ลองตัดหลักที่สองนะครับ อ่ะครูตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สองนะครับครูไม่ได้ตัดให้ดูแล้วนะเรียนดูเองนะครับ ตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สองครูเหลืออะไรครูเหลืออะไรครับหนึ่งลบหนึ่ง สามอะไรครับลบสองนะครับ พอครูได้แบบนี้ปุ๊บครูหา determinant เหมือนเดิมนะ minor ตำแหน่งนี้นะครับลบสองลบด้วยลบสามได้ว่าลบสองลบสองบวกสามได้หนึ่งนะครับ ได้หนึ่งอันนั้นคือ minor แต่ที่ครูต้องการคือ cofactor เพราะนั้นถ้าได้ถ้า minor ได้หนึ่งนะครับ cofactor ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ ลบจากมันอยู่ในตำแหน่งของวงกลมใช่ไหมที่ครูบอกตำแหน่งคือแถวที่หนึ่งหลักที่สอง หนึ่งบวกสองมันเป็นจำนวนคี่นะครับ มันอยู่ในตำแหน่งที่เราดูไว้แต่แรก ค่าตรงกันข้ามนะครับเพราะนั้นต่อไปครูก็จะไม่เขียนแล้วนะ คิดในใจด้วยกันนะครับ ใครไม่ไม่ทันก็ pause แล้วก็ค่อยๆคิดทดเลขไปตาม ที่หนึ่งหลักที่สามเหลืออะไรหนึ่งหนึ่งสามสองนะครับหนึ่งหนึ่งสามสองถ้าไม่เขียนนักเรียนจะเห็นไหมอ่ะเขียนก็ได้อ่ะหนึ่งหนึ่งสามสองแต่ครูไม่ได้ตัดให้ดูนะแถวที่หนึ่งหลักที่สามเหลือหนึ่งนี้นะครับหนึ่งหนึ่งสามสองแปลว่า determinant เป็นเท่าไหร่สองลบอะไรครับลบสามได้ลบหนึ่งใส่เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนละนะครับอ่ะตัวต่อมานะครับ แถวที่ แถวที่อะไรครับ แถวที่สองนะ แถวที่หนึ่งครูหาเสร็จแล้วนะครับ พอครูหาแถวที่สองได้อะไรดูนะ ตัดแถวที่สองนะ ตัดทั้งแถวที่แถวทิ้งเลยนะ แล้วพอตัดหลักที่หนึ่งปุ๊บจะเหลือเลขอะไรหนึ่งสอง สองลบสองถูกไหมนะครับ determinant ได้เท่าไหร่ลบสองลบสี่ได้อะไรครับลบหกลบหกแต่ตรงนี้เครื่องหมายต้องตรงข้ามกลายเป็นอะไร จากลบหกต้องกลายเป็นอะไรครับ ต้องกลายเป็นหกถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็ใส่หกตรงนี้นะครับหกตรงนี้นะครับ ต่อมาตัดแถวที่สองหลักที่สองเหลืออะไรครับสอง สอง สามลบสอง สอง สอง สามลบสองอันนี้เหมือนทดเลขนะครับ ได้เท่าไหร่ลบสี่ลบหกได้ลบอะไรครับลบสิบตรงนี้ minor cofactor เท่ากันใส่เลยนะครับ ต่อมานะครับ แถวที่สองหลักที่สามนะครับคุณเหลืออะไรครับสอง หนึ่ง สาม สองนะครับ คูณลงลบคูณขึ้นอ่ะสี่ลบสามได้หนึ่งตำแหน่งนี้ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายไหมเปลี่ยนหนึ่งก็กลายเป็นลบหนึ่งนะครับอ่ะต่อมานะครับ ขออภัยนะครับ อ่ะต่อมาเราตัดแถวที่อะไร แถวที่สามละอ่ะนะครับครูลบนี่นะครูตัดแถวที่สามนะครับ ตัดแถวที่สามทิ้ง พอตัดหลักที่หนึ่งปุ๊บ อีกเพิ่มอีกครูเหลืออะไร หนึ่ง สอง หนึ่งลบหนึ่งนะครับ หา determinant ได้เท่าไหร่ ลบหนึ่งลบสองได้เลยครับ ลบสามลบสามตำแหน่งนี้ต้องเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน minor cofactor เท่ากัน ไปอย่างรวดเร็วนะครับ แถวที่สามหลักที่สองคูณเหลืออะไรครับ สอง สอง หนึ่งลบหนึ่ง สอง สอง หนึ่งลบหนึ่งอ่ะ หา determinant นะครับ หา minor นะครับ ได้เท่าไหร่ ลบสองลบด้วยอะไรครับสองก็ได้ลบอะไร ลบสี่ทีนี้ตำแหน่งนี้ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายถูกไหม จากลบสี่ครูก็ต้องใส่อะไร ใส่สี่เพราะมันคือตำแหน่ง cofactor นะครับ อันสุดท้ายแถวที่สามหลักที่สามครูเหลืออะไรสอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะคูณลงได้สองคูณขึ้นได้หนึ่ง สองลบหนึ่งได้หนึ่งตำแหน่งนี้ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายไหม ไม่ต้องใส่เลยนะครับ อ่ะโอเค สรุปครูได้แล้ว cofactor ทั้งหมดนะครับครูขอลบที่ครูทดเลขนะนะครับ พอครูได้อย่างนี้เสร็จเป็นไงครับ ได้ adjoint ยังได้แล้วนะครับ adjoint คือตัว transpose ครูก็ transpose มันซะ adjoint ก็คือตัวนี้นะครับศูนย์ หกลบสามลบหนึ่งลบสิบ and transpose ก็คือเปลี่ยนจากแถวเป็นหลักหรือเปลี่ยนจากหลักเป็นแถวนะครับเพราะนั้นหลักที่สองคือลบหนึ่งลบสิบ สี่ครูก็จะเขียนแบบนี้เป็นแถว หลักที่สามลบหนึ่งลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ครูได้เอ่อ adjoint แล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับ พอได้ adjoint เสร็จนะครับ เราต้องหาอะไร หาอะไรครับ หา A inverse นะครับ A inverse คืออะไรนักเรียนดูนะครับ A inverse เท่ากับเศษหนึ่งส่วน det A ก็คือเศษหนึ่งส่วนลบสามแล้วคูณเลยครับ คูณกับ adjoint A หน้าตาเป็นอย่างนี้ถูกไหมนะครับอ่ะทีนี้มาเป็นสเกลาคูณกับเมทริกซ์นักเรียนคาไว้ก่อนก็ได้เพิ่งคูณไป เพราะถ้าเกิดนักเรียนคูณไปนักเรียนจะเจอเจอเศษส่วนนะครับ เพราะนั้นมันจะทำให้เอ่องานเรายุ่งยากขึ้น เพราะนั้นครูจะเก็บไว้ในรูปนี้นะนะครับ A inverse คือนะครับ ทีนี้พระเอกของเราคืออะไร สมการของเมทริกซ์ใช่ป่ะนะครับ เราบอก x มันเท่ากับ a inverse คูณ b ก็แปลว่ามันคือเมทริกซ์ตัวนี้ถูกไหมหนึ่งส่วนลบสามเนี่ยนะครับ อันนี้คือเมทริกซ์ A ถูกไหมศูนย์ หก ลบสามลบหนึ่งลบสิบแล้วก็สี่ลบหนึ่งลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งคูณกับเมทริกซ์ B เมทริกซ์ B คืออะไรจำได้ไหมเมทริกซ์ B คืออะไรอ่าเลื่อนไปดูนะครับเมทริกซ์ B คืออะไรเมทริกซ์ B คือตัวนี้ถูกไหมสามลบหนึ่งส่วนสองแล้วก็ลบสอง สามลบหนึ่งส่วนสองแล้วก็ลบสองอ่ะคุณจำไว้นะครับ สามลบหนึ่งส่วนสองแล้วก็ลบสองอ่ะคุณได้เมทริกซ์ B นั้นเรียนคูณได้ไหม ยังจำการคูณได้ไหมครับ ไม่ได้ก็ต้องได้นะ ถ้าไม่ได้ก็จบกันนะครับ อ่ะเรียนคูณเมทริกซ์ก่อนแล้วค่อยคูณสเกลาร์นะครับ แถวที่หนึ่งคูณกับหลักที่หนึ่งจะได้เป็นตำแหน่งอะไรครับ แถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งใช่ป่ะนะครับ ตอนจบอย่าลืมคูณเลย ลบหนึ่งส่วนสามเข้าไปนะครับ อ่ะศูนย์เจอกับอะไรศูนย์เจอกับสามได้เท่าไหร่ครับ ทดเลขนะศูนย์เจอกับสามได้อะไร ได้ศูนย์ถูกไหมหกเจอกับลบหนึ่งส่วนสองได้แล้วครับ ได้ลบอะไร ลบสามใช่ไหมครับ ลบสามเจอกับลบสองก็ได้แล้วครับ คูณกันก็ได้หกถูกไหมบวกหกนะครับ อย่าลืมนะครับนักเรียนต้องคูณลบหนึ่งส่วนสามเข้าไปนะครับ นั่นก็คือเอาเหมือนเอาลบสามไปหารนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกได้เท่าไหร่ครับ ลบสามบวกหกได้ได้สาม สามหารด้วยลบสามก็ได้อะไร ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวแรกคือลบหนึ่งนะครับ อ่ะ คิดต่อตัวต่อมานะครับ ลบสามคาไว้นะนะครับ เดี๋ยวเราได้ใช้ตัวต่อมาแถวที่สองคือแถวนี้นะครับ แถวที่สองคูณกับหลักที่หนึ่งนะครับ หนึ่งเจอลบสามได้อะไร ได้ลบสามนะครับ ลบสิบเจอกับลบเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณกันก็ได้อะไร ได้บวกห้าถูกไหม ต่อมาสี่คูณกับลบหนึ่งสองก็ได้ลบสอง เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ครับ ครูคูณผิดป่ะ <laughs> ขออภัยคูณผิดนะครับ เกือบแล้วนะครับ สี่คูณกับลบสองได้อะไร ลบแปดนะครับ อ่ะ เที่ยงคืนแล้วมันเบลอแล้วนะครับ ลบสามลบแปดก็ได้ลบสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ดบวกห้าก็ได้ลบหก ลบหกหารด้วยลบสามก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้สอง เพราะฉะนั้นตำแหน่งคือสองนะ นะครับ อ่ะ ตัวสุดท้ายนะครับ หลักที่อะไร ขอโทษที แถวที่อะไร แถวที่สาม ก็คูณกับหลักที่หนึ่งนะครับ ลบหนึ่งเจอสามได้ลบสาม ลบหนึ่งเจอลบหนึ่งส่วนสองคูณกันได้เท่าไหร่ครับ ก็เป็นบวกหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วก็หนึ่งเจอกับลบสองก็ได้ลบสอง สรุปมันคืออะไรเนี่ย ต้องคิดเลขแล้วนะครับ ลบห้า ลบห้าบวกกับหนึ่งส่วนสอง ลบห้ามันคืออะไร มันคือลบสิบส่วนสองไหม ลบห้านะครับ บวกหนึ่งส่วนสอง ข้างบนได้เท่าไหร่ครับ ลบสิบบวกกับหนึ่งก็ได้ลบเก้า ลบเก้าส่วนสอง ใช่ไหมครับ แล้วหารด้วยลบสามใช่ไหมครับ ลบสามอยู่ข้างล่างนะ นะครับ ตัดกันได้อะไร ลบสามกับเก้า ลบเก้า ตัดกันได้สาม นั่นก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ สามส่วนสองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายคือสามส่วนสอง สรุปเราได้เอ่อ matrix x แล้วนะครับ matrix x คืออย่างนี้นะครับ matrix เป็นคอลัมน์ matrix นะครับ ลบหนึ่ง สอง แล้วก็สามส่วนสอง แต่เราบอกแล้วว่า matrix x เนี่ยนะครับ ตัวบนสุดมันคืออะไรครับ ตอนนี้ตัวแปรเราคืออะไร x y z จำได้ไหม เพราะนั้นตัวบนคืออะไรครับ เทียบกันนะ เทียบกันนะครับ ตัวนี้คือ x ตัวนี้คือ y ตัวนี้คือ z นั้นทำ เท่ากับลบหนึ่ง y เท่ากับสอง z เท่ากับเท่าไหร่ครับสามส่วนสองอันนี้คือคำตอบของระบบสมการนะครับ อันนี้เองนะครับ เพราะนั้นวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำไมครับ ใช้ความรู้เก่าของเราต้องหา A inverse ให้ได้นะครับ พอได้เสร็จปุ๊บเราก็ใช้การคูณนะครับเอามาคูณกับเมทริกซ์ค่าคงตัว นักเรียนก็จะได้คำตอบซึ่งเป็นเมทริกซ์ x นะครับ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าคำตอบของนักเรียนทำไมครับ ถูกไหมนะครับ ลองไปแทนค่าดูลบหนึ่ง สอง แล้วก็สามส่วนสองนะครับ ถ้าเป็นจริงแปลว่านักเรียนต้องทำไม แทนค่าเข้าไปทุกๆ สมการแล้วทำให้สมการเป็น จริง ถูกไหมนะครับ อันนั้นเรียนลองดูนะ ว่าจริงไม่จริงนะครับลองดูสักอันนะครับตะกี้ x เป็นเท่าไหร่นะ ลบอะไร x เป็นลบหนึ่งอันนี้สองคูณลบหนึ่งได้แล้วแทนด้วย x เป็นลบหนึ่งนะ ขออนุญาตเขียนตรงนี้อีกทีนะ x เท่ากับลบหนึ่ง y เท่ากับ เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ละขอเลื่อนไปดูนะครับ x เท่ากับลบหนึ่ง y เท่ากับ สอง แล้วก็ z เท่ากับสามส่วนสองอ่ะ y เท่ากับสอง z เท่ากับสามส่วนสองนะครับกูไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งนะครับ สอง สองคูณกับอ่าสองเฉยๆนะ แล้วก็บวกกับอะไร สอง z สองคูณกับสามส่วนสองก็ได้สาม เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาได้สามไหมได้ สมการนี้เป็นจริงนะครับในเรื่องไปลองแทนค่าในทุกสมการนะ นี่ก็ต้องจริง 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 ต้องเป็นจริงทุกสมการนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ วันนี้นะครับก็เราได้เรียนวิธีอะไรครับ แก้ระบบสมการโดยใช้สมการของเมทริกซ์นะครับ พระเอกของเราก็คือตัวนี้แน่นอนนะครับ x เท่ากับ a inverse คูณ b นะครับ ตัวนี้นะ เป็นสิ่งที่เราต้องจำไว้นะครับ x เท่ากับ a inverse คูณ b ขอย้ำไว้เลยนะครับ ถ้านักเรียน ไม่จำได้นักเรียนก็ใช้ได้เลย ถ้าจำไม่ได้นักเรียนก็แค่ตั้งเริ่มต้นจากสมการ ax เท่ากับ b แล้วก็ ใช้ inverse คูณแล้วก็นักเรียนก็จะเจอเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ถ้านักเรียนดูแล้วคิดว่าเร็วไปนักเรียนก็ พอหรือฟังใหม่นะนะครับทำให้ได้นะครับ วิธีนี้เป็นวิธีแรกที่เราเรียนนะครับ หลังจากหัวข้อนี้นะครับ เราจะเจอวิธีที่สองนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายสุดแหละครูว่านะครับ ใช้กฎของคราเมอร์นะครับ ส่วนวิธีที่ สาม จะเป็นการใช้การดำเนินการตามแถว หรือที่เราเรียกว่า row operation นะครับ ก็อีกสักประมาณ สอง ครั้ง สาม ครั้งก็น่าจะจบบทนี้แล้วนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจมันมากขึ้นนะนะครับ ทีนี้ครูลองขอดูนะครับว่านักเรียนทำอะไรได้บ้างแล้วนะครับครูฝากนะนะครับ อันนี้ข้ามไปก่อน นะครับ ข้ามไปก่อนนะครับ โอ้ไปดูแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดนะ โอ้แบบฝึกหัดที่ห้า เอ่อเขาใช้ row operation หมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็นักเรียนไปดูตัวอย่างทบทวนให้เข้าใจแล้วกันนะครับว่า ทำยังไงนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็อ่ะ นะครับ ไปดูให้เข้าใจนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราเรียนทั้ง สาม วิธีแล้ว เดี๋ยวครูอาจจะ assign ให้นักเรียนทำนะ ตอนสอบนักเรียนต้องทำได้ทุกวิธีนะครับ ถ้าครูบอกให้ทำวิธีไหนนักเรียนต้องทำได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะครับ ก็อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ครูยังไม่ได้พูดนะ เอ่อถ้าเราหา determinant แล้วเป็นศูนย์แปลว่าเราทำได้ไหม จะหา A inverse ได้ไหม ไม่ได้ แปลว่าระบบสมการนี้ทำไมครับ หาคำตอบได้ไหม ไม่ได้นะครับ โอเคนะ นะครับ เพราะนั้นจะหาโดยวิธีนี้นักเรียนต้องทำไมครับ A inverse นักเรียนต้องทำไม ต้องหาได้ก็คือต้อง det A ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ วันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ